ฝุ่นมีอะไรจะถามขิงก็รีบถามมาเถอะ ขิงจะได้ขึ้นไปอ่านหนังสืออ่ะ ขิงหยุดเรียนไป1 วันแล้ว เดี๋ยวตามเพื่อนไม่ทัน
ขิง ขิงเป็นอะไรอะ ขิงบอกฝุ่นได้ไหม ฝุ่นเป็นห่วงขิงจริงๆนะ
ที่ขิงไม่สบายอะเหรอ
เปล่า ที่ขิงทำท่าทีแบบเนี้ย ไลน์ก็ไม่ตอบ เจอหน้าก็ไม่คุยกับเรา เราทำอะไรผิดอะ
ขิงก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ ฝุ่นอย่าคิดมากเลย
ฝุ่นจะขอถามขิงตรงๆนะ เมื่อวานที่ขิงบอกว่าประตูล็อก ก็เลยยืนรออยู่หน้าบ้านอะ ขิงโกหกใช่ปะ ขิงก็เห็นเหมือนกับฝุ่นใช่ไหม ที่พ่อกับแม่เรากำลังทำอะไรกันอยู่